843 019
019 โอ้ยเลขพี่ฟ้ามา3ตัวเลยเพื่อน FC โอ้สวัสดีครับเพื่อน FC ครับ ไม่รู้ว่าใครโชคดีบ้างนะครับ เลขคุณยายเงที่ฝันเห็นตะเก็บเนาะ แอดก็ ตีให้019เนาะก็ตะเก็บตายแล้ว โอ้แต่เลข หนึ่งที่แบบ มา3ตัวนะครับเหยียบงูไม่ได้ก็คือ เลขรถพี่ฟ้านี่เองนะครับดูนะฮะเนี่ย โอ้ยคันนี้หายไม่ว่านะครับมาเหยียบงูซ้ำอีกนะครับ มา3ตัวอีกแล้วนะพี่ฟ้าน่ะ
โอ้ยมาเต็ม
โอ้เข้า3ตัวอีกแล้วฮะสวัสดีครับพี่ฟ้า
สวัสดีจ้า
ยังไงคันนี้เหยียบงูไม่ได้เลยนะ
บอกแล้วอย่าให้ได้เหยียบ้เป็นไง
โอ ยเมื่อเช้าเราก็ย้ำกันอยู่
โอ้บอกถ้าหายไม่เท่าไหร่นะถ้าไปเหยียบงูก็อีกโอ้โหเต็มเต็ม
โอ้เป็นเรื่องเลยทั้งหายทั้งเหยียบงู
โอ้โหเสียดายมากเลย
โอ้พี่ฟ้านี่ไล่3ตัวพี่ฟ้าตั้งแต่อะไร
โอ้โห 805
805
แล้วก็มา 417แล้วก็มา 652
417 652 มานี่อีก
โอ้
โอ้โห ถือว่า3ตัวนี้เข้าหลายเที่ยวแล้วนะ
หลายรอบแล้วนะ <laughs>
หลายรอบแล้วนะพี่ฟ้า บางคนยังเอาไม่ได้เลยนะนี่นะ โอ้ยแล้ว
แต่มันไม่ได้มาติดกันไงมันจะมางวด เว้นงวดสองงวดเข้าอีก
เนาะ
สองงวดสามงวดเข้าอีก เว้นแค่สองงวดเองนะ
ใช่
งวดก่อน07
07ก็เข้าแต่ไม่เข้า3ตัวเนาะ
07ก็เข้า ใช่
โอ้โห
เข้าสองตัว
ทำไมเลขรถอะไร ให้โชคจริงๆเนาะรถคันนี้นะ
โอ้โหเดี๋ยวให้ได้ขวัญนะ
นี่ถือว่าคันนี้ให้3งวดติดเลยนะ
หลายรอบแล้วเนี่ย
อ่ะ 907เนาะ
ใช่
เลข1เป็นเลข 7แล้วมา906ก็ถือว่าเข้าอยู่
ใช่
เข้า 3ตัวนะ
ถ้างูถ้าฝันเฉยๆนะไม่เท่าไรแต่ถ้างูขึ้นปุ๊บได้ความเลยแต่เนี้ย
ได้เรื่องเลยเนาะ
ได้เรื่องเที่ยวก่อนก็งูอยู่ในไอ้เบาะรถ
โห ในเบาะ โอ้โหมา06จริง
มา06
แถมเหยียบงูตัวเล็กด้วย
ใช่
โอ้แต่มางวดนี้ตัวบักเอฟ
ตัวเท่าเคนอ่ะ
โอ้ย
เหยียบมันเลยไปนาไม่รู้เป็นอะไรกับงูเนี่ยถ้าเหยียบปุ๊บ
โอ้ย ออก
เป็นต้องออกอ่ะ
มาตลอดเลยคันนี้เนาะ
เราพูดไปเขาจะว่าอะไรแต่รถเขาว่าอย่างนี้นะรถกับงูเงี้ยเอ้าเราก็ไม่รู้มันมาจริงๆเนาะที่ออก19ตอนนั้นจะเหยียบอีตรงทางออกจรพัดเลย
ใช่ไหม เนาะ ใช่ไหม แล้วปีนั้นจำได้ออก106อ่ะ
ใช่ทั้งตะปีอ่ะ
106 2รอบอ่ะคันนี้106 2 รอบ3 ตัวเพื่อน
ออกแล้วออกอีกอ่ะ
FC โอ้ย
<laughs> อุ้ย
อะไรเนี่ย
บอกออกแล้วออกอีกจริงๆ
ผมไม่รู้ว่าจะมีเพื่อน FC โชคดีบ้างหรือเปล่าพี่ฟ้า โอ้โห
ใช่โอ้แต่พี่ฟ้าไม่โดนเลย
พี่ฟ้า
<laughs> พี่ฟ้าโดนอั้นหมดเลยอ่ะหวยอั้นหมดเลย
เลขมันอั้นเนาะ โอ้ยทำยังไงเนาะ
901อั้นแล้วเราจะไปซื้อยังไงอ่ะ
โอ้โห
119ก็อั้น เออ อั้นหมดเลย 90ก็อั้น
ก็หวังว่าเพื่อน FC จะได้บ้างเนาะ เออจะว่าดีใจนะกับเพื่อน FC ที่ถูกเนาะท่านใดที่ตามนะครับ โอ้ก็ถือว่า
บอกเสียดายอ่ะเสียดายมากๆเลย
เอาละครับเนาะเพื่อน FC ยังไงก็ดีใจกับท่านที่ถูกนะ
จ้า
แต่ก็งวดหน้าเราก็สู้กันต่อนะพี่ฟ้าเนาะ ก็เป็นกำลังใจให้กับเพื่อน FC ทุกท่านนะฮะแล้วก็ขอบคุณพี่ฟ้าที่มาแบ่งปันเป็นสะพานบุญเนาะ
จ้า
เอาละครับยังไงก็ฝากเพลงใหม่ของแอดด้วยนะครับ วันนี้ก็ต้องขอบคุณพี่ฟ้านะครับ สวัสดี
สวัสดีจ้า